ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เพจดังฟาดไม่ไว้หน้า ใบเตยสุธีวัน เบี้ยวนัด ดี เอส ไอ สุดท้ายโผล่ร่วมงานแบรนด์ดัง ก่อนแชะรูปรัว ลงไอจี นักร้องลูกทุ่งสาวใบเตยสุธีวัน เบี้ยวนัด ดี เอส ไอ สองครั้ง สุดท้ายโผล่ร่วมงานแบรนด์ดัง ก่อนแชะรูปรัวๆลงไอจีทำชาวเน็ตเม้นสนั่น ต้องบอกเลยว่าแม้จะขอเลื่อนนัด ดี เอส ไอ ถึงสองครั้ง แต่ทางด้านใบเตยสุธีวันก็ไม่ได้มีความเครียดแต่อย่างใด แถมต้องบอกเลยว่าตอนนี้เธอนั้น comeback กลับมาแล้ว กลับมาช้อปปิ้งแบรนด์เนมชุดใหญ่ไฟกระพริบ ไม่ว่าจะต่างหู กระเป๋า ด้านเจ้าตัวยังบอกอีกว่า ซื้อมาขายไป ล่าสุดเพจดัง รวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex ทรี ดี ได้ออกมาแฉลากไส้สาวใบเตย หลังเจ้าตัวไม่ไปตามนัดของ ดี เอส ไอ แถมยังส่งทนายไปเลื่อนถึงสองรอบ แต่กลับไปออกงานอีเวนต์ของแบรนด์หรู อย่าง Dior ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวานนี้ สิบเก้า ตุลาคม แถมยังโพสต์ลงสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัวด้วย โดยได้ระบุว่า ดี เอส ไอ นัด ฉันไม่ไป ดีเดียวที่ฉันสนใจคือ Dior ทำชาวเน็ตแห่คอมเมนต์สนั่น จังหวะโบ๊ะบะ สงสารและเห็นใจผู้เสียหายมากๆเลยค่ะ คนที่เกี่ยวข้องกับ Forex ทรี ดี แต่ละคนคือเอาเงินของผู้เสียหายมาสนองอัตตาตัวเองทั้งนั้นเลย ทั้งเรื่องผู้หญิง ทั้งไลฟ์สไตล์ ทั้งสร้างอัตลักษณ์ตัวเองใหม่ ทั้งใช้ของฟุ่มเฟือยสารพัด ที่เงินตัวเองมันเติมเต็มไม่ได้ ใช้เงินคนอื่นยิ่งกว่าเศษกระดาษ โดยไม่รู้สึกผิดชอบชั่วดีอะไรเลย ว่าผู้เสียหายเขาหามายากลำบากแค่ไหน ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ที News ออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ